ยอมือ10 นิ้วกายกิ้วเกษา ไหวสามครูบาปารมีแผ่กว้าง เบอร์หนึ่งทรงศรีและกลุ่มผึ้งงานกราบนมัสการนักบุญแห่งล้านนา ลูกหลานตานเต้าจะเข้าอาสามาพัฒนาต่อเติมเสริมสร้างเพื่อถิ่นฐานชุมชนตำบลต้งหัวจ้าง ประสบการณ์ทำงานมา30 ปี พร้อมทีมงานดีวิสัยทัศน์ไกลกว้าง ขอสานต่อโครงการทำงานเพื่อต้งหัวจ้างเพื่อพี่น้องเจ้าบ้านได้กินดีอยู่ดี ขอความเมตตากาเบอร์หนึ่งทรงศรีฮือกลุ่มผึ้งงานมาสานต่อถ่อจำห่วมแก้ปัญหามาพัฒนาแห่มครั้ง เข้าถึงปัญหาความลำบากยากจน แต่ก่อนก็เคยดิ้นรนต่อสู้ บวชตัวเข้าเฮียนอ่านเขียนความหู อาศัยวัดอยู่จนจบออกมา ขอนำเอาความหูมาแก้ปัญหาสร้างสถานศึกษาโรงเรียนดีใกล้บ้านแหล่งอาหารปลอดภัยโรงเรียนสูงวัยเด่นล้ำ รางวัลคุณธรรมและความโปร่งใส อันดับหนึ่งประเทศไทยได้อวดได้อ้าง เป็นความภาคภูมิใจตำบลต้งหัวจ้างเบอร์หนึ่งทรงศรีชูวัฒนกุล ขอมาโจยกันกั้มมาโจยกันหนุนทำงานแทนคุณแผ่นดินถิ่นบ้านสร้างคุณงามความดีไว้ที่ต้งหัวจ้าง แปลงดีไว้ฮือลูกแปลงถูกไว้ฮือหลาน เลือกกลุ่มผึ้งงานมาสานต่อไปหน้า บัดต้องเริ่มนับใหม่ตึงบ่ได้รอจ้าเบอร์หนึ่งทรงสี่พร้อมทำงานทันที มากประสบการณ์ทำงานมาหลายปีทรงศรีทำต่อทรงศรีทำได้เพราะผลงานผ่านมาทรงศรีได้ทำไว้ นำบุคคลคุณภาพร่วมทีมบริหาร พร้อมฝ่ายวิชาการมีความคิดก้าวหน้า นายประถมติบนอขอร่วมพัฒนาเป็นรองนายกของกลุ่มผึ้งงาน นายบุญสมเสาเย็นร่วมมือประสานเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและงานก่อสร้างขอช่วยสังคมตำบลต้งหัวจ้าง นายสมควรที่สมคือเป็นที่ปรึกษา เพื่อร่วมนำพากลุ่มผู้นำหมู่บ้าน สร้างสามัคคีในต้งหัวจ้างติดต่อประสานเพื่อเกิดการพัฒนา สิรินยาสอนเขื่อนกำหนดเป็นเลขาพร้อมขออาสาพัฒนาต่อดามฮือมันเจ้งอย่างไฟฮือมันใสอย่างน้ำสท.เขต 1กลุ่มพึ่งงานช่วยกัน เบอร์ 1สมปานบุตรจำปาเนอเจ้า เบอร์ 2นางสาวชาริสาเทพแก้วเบอร์ 3นายอินทวนนามสกุลธานา เบอร์ 4นายเอกภพลาพีระขออาสาเบอร์ 5นายจรุนมโนแก้วเนอเจ้าเบอร์ 6นายสมศักดิ์ธนพัฒน์โกศลนั่นเล่า ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ เบอร์ 1นันทรงขอไว้สาเจ้าบ้าน บ้านหนองป่าตึงบ้านต้งหัวจ้างบ้านต้งเป็ดบ้านจริญญา เบอร์ 1นานทรงคนนี้ขออาสาฮับใจชาวประชาพร้อมยืนเคียงข้างจะขอทำงานเพื่อชาวต้งหัวจ้าง วันตี้ 28 มีนา หื้อเลือกก๋าทรงศรี เลือกกลุ่มดีคนดี เลือกเบอร์ 1 เต้าอั้น เลือกกลุ่มผึ้งงาน ทำงานเพื่อต้งหัวจ๊าง ขอเมตตาจาวบ้าน เลือกยกเขตยกทีม เลือกกลุ่มผึ้งงาน ตึงจายและหญิง เลือกเบอร์ 1 ทรงศรี ทั่วทุกหมู่บ้าน เป๋นนายกเทศมนตรีตำบลต้งหัวจ๊าง วันอาทิตย์ตี้ 28 มีนาคม 2564 เข้าคูหาเลือกก๋าเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 นายทรงศรี ชูวัฒนกุล อดีตกำนันทรง เป๋นนายกเทศมนตรีตำบลต้งหัวจ๊าง เลือกกลุ่มผึ้งงานเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 เป๋นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลต้งหัวจ๊าง ยกเขตยกทีม เด้อครับปี้น้อง